ยกอก อัพ จากผมพันตำรวจโท ยงยุทธกล่าวคำสัตย์ปฏิญาณตนเรื่องในวันตำรวจและรับฟังโอวาทจาก263 นายครับ มือลง
ประธานในงานวันตำรวจประจำปี 2565 และมอบตำรวจภูธรจังหวัดสกลนครในวันนี้ ปฏิญาณอุดมคติตำรวจ และมอบใบประกาศผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร อ่านสาร
ศาลพลตำรวจเป็นตำรวจประจำปี 2565 ธนาดี มายังข้าราชการตำรวจทุกท่านด้วยความจริงใจ การตำรวจที่ได้เสียสละเลือดเนื้อและชีวิต ผมขอให้ข้าราชการตำรวจทุกนายหน้าที่ได้อย่างมืออาชีพ ถูกต้องตามหลักยุทธ เข้าไปในพื้นที่ที่ประชาชนเดือดร้อน เข้าไปช่วยแก้ไขสำคัญนี้ ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย มีความพร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่ ปกป้อง
ขอกล่าวคำสัตย์ปฏิญาณ ต่อหน้าประธานในพิธี พระมหากษัตริย์ และรัฐธรรมนูญซื่อสัตย์สุจริต และยึดศีลธรรม เป็นหลักประจำใจ ข้าพเจ้าประพฤติปฏิบัติตน เป็นข้าราชการที่ดี ตามรอยเบื้องพระยุคล ไม่มักมากในลาภผล มุ่งบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์แก่ประชาชน
ที่เคยคำนึงถึงชีวัน เราจะกันเรารัก ตายเลยมาเนื้อของเราเราเชื่อความเหลือไทย
ไม่ยอมเป็น
ผู้ผิดกฎหมาย ตาย ไม่ว่าหนไหน เป็น ทั่วกัน เราปราบปรามเสริมความ เราฝึกกายาทุกคน
Cyber Village ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติปี 2565 ของตำรวจภูธรภาค 4
ตำรวจภูธรจังหวัดสกลนคร หัวหน้าส่วนราชการและท่านผู้มีเกียรติของจังหวัดสกลนคร และได้มอบใบประกาศเกียรติคุณแก่
มันเห็นอยู่บ่ มันย้อนแสงเลย มันต้องถ่ายฝั่ง เออครับ เดี๋ยวแป๊บนึง ได้อยู่หรอกผมลองมุมกล้องก่อน ก้อนหนึ่งมันมีอีกสองสามก้อนอยู่ ดูดิ
สกลนคร บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกระผมขอเรียนเชิญท่านประธาน
จัดระเบียบ